สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวหมากแซ่บๆไว้กินเด้อจ้า ข้าวหมากภาษาอังกฤษก็คือ fermented rice นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเนาะว่ามีอิหยังแหน่ ส่วนผสมภาษาอังกฤษก็เอิ้นว่า ingredient เนาะค่ะ ตัวแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือ sticky rice หรือว่าข้าวสารเหนียวเฮานั่นเอง ถัดมา ingredient ตัวที่สองนะคะก็คือก้อนยีสต์นั่นเองนะคะเฮาสิใส่ประมาณสี่ก้อนต่อข้าวสารหนึ่งกิโลเด้อค่ะ อันนี้ถามว่าหาซื้อไสก็หาซื้อได้ทั่วไปนำตลาดเด้อค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ซื้อเจ้าประจำเพราะว่าแต่ละเจ้าก็รสชาติออกมาบ่คือกัน ขั้นตอนการเฮ็ดก็เริ่มจากเอาข้าวสารที่เฮาเตรียมไว้หนึ่งกิโลมาล้างน้ำให้สะอาดเนาะค่ะ สี่ถึงห้าน้ำหรือว่ามากกว่านั้น ภาษาอังกฤษก็สามารถกล่าวได้ว่า Wash rice with clean water, rinse five times or more until water is clear เนาะค่ะ ล้างเอามือขัดถูเบาๆเด้อค่ะ เพราะคัน อ่า เม็ดข้าวมันอาจสิแตกหรือว่าเป็นเม็ดเล็กๆมันบ่งาม ล้างแล้วก็เทไปเรื่อยๆจนเบิ่งว่าน้ำใสพู้นล่ะค่ะ ลางคนก็อาจสิเฮ็ดสี่เทื่อ ห้าเทื่อ หกเทื่อ เจ็ดเทื่อก็แล้วแต่ พอล้างข้าวด้วยน้ำประปาจนน้ำใสแล้วก็เทน้ำออกให้จนหมดเลยเด้อค่ะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำกินมาเทใส่เพื่อที่จะแช่ไว้แปดชั่วโมงเนาะค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ Leave clean rice in drinking water eight hours ผ่านไปแปดชั่วโมงข้าวก็สินิ่ม หลังจากนั้นก็เอาข้าวไปซาวน้ำออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำกินอีกน้ำหนึ่งซะก่อนเด้อค่ะ เพื่อที่ อ่า ล้างกลิ่นเหม็นมันออก ภาษาอังกฤษก็ After eight hours, rinse one more time with drinking water. ขั้นตอนต่อไปก็เอาข้าวที่ล้างแล้วไปนึ่งกับไฟอย่างแรงเด้อค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที In English, steam rice with high heat twenty or twenty-five minutes. พอข้าวเหนียวสุกแล้วก็ตักใส่กะละมังเด้อค่ะ ข้าวเหนียวสุกก็คือ cook sticky rice ถัดมาก็เอาข้าวเหนียวที่สุกแล้วไปล้างน้ำดื่มนะคะ คือน้ำสะอาด เขาสิบ่ให้ล้างกับน้ำประปาเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำประปาจะมีคลอรีน มันสิยับยั้งการเจริญเติบโตของยีสต์ ฉะนั้นให้เอาน้ำดื่มไปล้างเด้อค่ะ ประมาณหกเจ็ดเทื่อหรือว่าจนกว่าน้ำสิใส ภาษาอังกฤษก็ว่า Wash with drinking water six to seven times until water is clear.
จากนั้นก็เอาข้าวเหนียวที่ล้างแล้วไปผึ่งไว้ใน กะละมังที่มีรูเนาะค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำมันไหลออก แล้วก็ข้าวเหนียวแห้งจักหน่อยประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ Leave sticky rice in basin with hole fifteen minutes or till water has been drained. ในระหว่างที่รอข้าวสะเด็ดน้ำหรือว่าให้แห้งจักหน่อยก็มาบดแป้งนะคะให้เป็นเม็ดเล็กๆ หรือเป็นผง ภาษาอังกฤษก็คือ grinding yeast cake นะคะ grinding ก็คือการบดให้ละเอียดนั่นเองนะคะพอข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำแล้วแล้วก็ไอ้บดผงยีสต์เรียบร้อยแล้วก็เอามาโรยใส่หน้าข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็เอามือคนๆผสมใส่กัน ภาษาอังกฤษก็สามารถกล่าวได้ว่า adding grinded yeast to sticky rice and mix by hand นะคะ hand กับมือเฮานั่นเอง ผสมไปเรื่อยๆ ให้ยีสต์กับข้าวเหนียวเข้ากันให้ทั่วถึง ค่อยๆผสมเด้ออย่าเฮ็ดเอ่อแรงเพราะว่าข้าวมันสิแตกหรือว่าหักบ่งาม พอผสมข้าวเหนียวแล้วก็ยีสต์เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่กล่องหรือว่าขวดโหลปิดฝาไว้ เก็บไว้ประมาณสองมื้อจั่งมากินนะคะ ภาษาอังกฤษก็ scoop into the box and close the lid for two days. หลังสองมื้อสิมีหน้าตาแบบใดสิเอามาให้เบิ่งอีกที อี พี หน้าเด้อจ้า มื้อนี้บ๊ายบาย